สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์กับไทยเขมรซึ่งตอนนี้ก็จบศึกไปเป็นที่เรียบร้อยไม่ทราบว่าทางเขมรเขาจะกล้าอีกหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญจากทางไทยอาร์มฟอร์สนะครับซึ่งเป็นเพจ Facebook ที่ค่อนข้างรู้เรื่องนี้เรื่องของทหารมากเขาบอกว่าปกติแล้วกำลังพลทหารเนี่ยถ้าเสียไปประมาณ 10% ก็น่าจะล่าถอยได้แล้ว <laughs> ประมาณนี้ถ้าเราเทียบจากรอบแรกเนี่ยเขาหายไปประมาณ 5-6 พันคนรอบนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับก็คือรอบที่แล้วก็เยอะรอบนี้ก็น่าจะเยอะอยู่มันก็น่าจะมีการล่าถอยแล้วเขาก็ดูแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้สักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะรอบหลังๆเนี่ย BM21 ก็ยิงมาปะปายก็จะมีช่วงก่อนที่จะหยุดยิงเนี่ยที่เขากระหน่ำมา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเสียประมาณ 10% นี่ถือว่าหนักแต่ว่าบางทีถ้าประมาณ 5% ก็น่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วเช่นกันอย่างที่มีการรายงานมานะครับก็รอบที่แล้วเนี่ยทางสหรัฐพูดเองเลยว่าประมาณ 6,000 คนอันนี้ไม่รู้ว่าถึงหรือไม่ลบกัน 5 วัน 6,000 คนที่สูญเสียไปแต่ว่าเราเอาอิงเลขสหรัฐนะครับแต่ว่ารอบนี้ซึ่งลบกัน 21 วันนะครับก็มีรายงานแบบไม่เป็นทางการว่าน่าจะสูญไปประมาณ 6,276 คนนี่คือสูญเสียอย่างที่เขาพยายามปิดตัวเลขไว้นะครับแล้วก็เป็น BHQ เนี่ยถึง 704 คนด้วยกันโอ้โหเยอะมากๆเลยแต่ถามว่า ก็คือเป็นอาจจะเป็นการพูดเชิงประชดประชันนิดนึงว่าเขมรรบเก่งขึ้นไหม21 วันสูญเสียไป 6,000 คนเองตกวันละประมาณสัก 300 ขณะรอบที่แล้วเนี่ย ขณะที่รอบที่แล้วเนี่ย5 วัน 6,000 นะครับก็คือวันละ 1,200 เอาเป็นว่าเขาเก่งขึ้นแล้วกันเหมือนที่คุณวาสนานานุ่วมบอกไว้นะครับว่า พอเขารู้ว่า F16 มาเนี่ยเขาก็จะไปหลบอยู่ใต้บังเกอร์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ก็ตัวเลขประมาณนี้ถ้ารวม2ครั้งเลยก็คือ 12,000 แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราก็เน้นโจมตีฐานที่มั่นทางทหารสำหรับกลุ่ม F16 Gripen หรือแม้กระทั่ง Golden Eagle นะครับก็ไปโจมตีพวกก็อาจจะมีฐานที่มั่นบ้างที่ทำให้เขาสูญเสียแต่ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งอาจจะทำให้สูญเสียไม่เท่าไหร่ทั้งสะพานทั้งถนนอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งถ้ายอดประมาณนี้ก็ถือว่าน่าหนักใจเลยทีเดียวสำหรับทางเขมรเขามีกำลังฐานประมาณ 200,000 คนนะครับถ้า 5% เนี่ยก็ประมาณ 10,000 คน ซึ่งมันก็ถึงจุดที่ควรจะพอได้แล้วนะครับไม่งั้นจะหนักกว่านี้แล้วก็เป็น BHQ ซะเยอะแล้วก็มีข่าวนะครับข่าวจากทางเขมรเลยว่าตอนนี้ทางฝั่งเขมรก็มีการเก็บร่างของเฉพาะ BHQ เท่านั้นนะครับเพราะว่า BHQ เนี่ยเป็นองครักษ์ของทางเขมรทางฮุนเซนส่วนทหารทั่วไปเนี่ยก็น่าจะปล่อยทิ้งไว้แหละ เรามาพูดถึงคนนี้บ้างครับจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ปากดีมากๆคนหนึ่งแล้วหลายคนหมั่นไส้แต่ว่าเอาจริงแล้วเขาแมนกว่าผู้นำของเขาอีกเพราะเขาออกมายอมรับว่าเขาแพ้เขาพูดเองเลยนะครับว่าเขาแพ้เขาเป็นหมาเขาแพ้เขาก็ยอมรับว่าแพ้แล้วก็เป็นหมาจากนั้นเนี่ยการดำเนินการเจรจาหรืออะไรต่างๆจะเป็นไปทางไหนก็ว่ากันไปในส่วนนี้นะก็ขึ้นอยู่กับ ประเทศของสองประเทศว่าจะทำยังไงนี่คือสิ่งที่เขาพูดต้องยอมรับว่าเขาปากดีแต่เขาก็ยอมรับความพ่ายแพ้ไม่เหมือนผู้นำของเขาที่ไม่ยอมรับนะครับ ก็มีการบอกว่าที่หยุดเนี่ยเพราะว่าอาจจะแบบเห็นใจว่ามีประชาชนของเขาโดนลูกหลงสำหรับนายฮุนมาเนตพูดเองเลยว่ามีประชาชนสูญเสียหรืออะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วยังสามารถต้านทานได้แต่ว่ามีลูกหลงโดนนู่นนี่นั่นก็เลยหยุดขณะที่ของเราเนี่ยโดนลูกหลงเยอะมากยิงมั่วก็คือจะบอกว่ายิงมั่วก็ไม่ใช่มันอาจจะเล็งเป้าหมายได้ไม่แม่นเป๊ะแต่ทิศทางเนี่ยรู้เลยว่าตั้งใจจะมาทางไหนแล้วก็ถ้าเกิดว่ามาที่กลุ่มชุมชนเนี่ยยังไงซะต้องโดนบ้านโดนคนโดนอะไรของเราเนี่ยโดนเยอะมากๆนะครับเราเนี่ยก็ไม่โอเคเหมือนกันแต่ทางฝั่งเขาเนี่ยโอ้โหแหมถ้าเป็นพูดซึ่งก็เป็นไปตามนี้ครับสำหรับทางนายบอยเขมรที่เขาออกมายอมรับแมนๆเลยว่าเขาแพ้เขาเป็นหมาส่วนการเจรจาในทางอื่นจากนี้ต่อไปก็ขึ้นอยู่กับแต่ทางแต่ละประเทศทั้งไทยแล้วก็เขมรซึ่งแน่นอนเราก็ไม่ได้อยากจะเจรจาอยู่แล้ว ส่วนคนเขมรนี่โอ้โหต้องบอกว่าคลั่งแค้นมากๆนะครับแบบสุดๆเลยทีเดียวมีการอาฆาตเลยว่า จะไม่เปิดด่านให้ไทย จะไม่ให้ไทยเข้าประเทศแล้วอย่าหวังว่าจะได้เหยียบแผ่นดินเขมรอีกต่อไปซึ่ง เขาน่าจะสำคัญอะไรผิดหรือเปล่าว่าประเทศเขาเนี่ยไม่ได้มีเสน่ห์ถึงกับว่าอยากจะให้ไทยเข้ามาได้เหยียบอะไรขนาดนั้นนะครับเราเนี่ยไม่ได้คิดจะไปเหยียบเลยถ้าไม่ใช่พวกไปหวังเล่นเล่นไปหวังเข้าบ่อนหรืออะไรเนี่ย ก็เราคนไทยก็งงเลยนะครับว่าอ้าวเราไปอยากจะเข้าไปประเทศเขาตั้งแต่เมื่อไหร่มีแต่ทางฝั่งเขานะครับที่อยากเข้ามาในประเทศไทยเพราะล่าสุดเนี่ยทางนายฮุนมาเน็ตก็มีการโพสต์ด้วยว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วพร้อมแล้วสำหรับการเปิดด่านซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเปิดด่านเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดด่านเนี่ยเดี๋ยวทางเขมร โซเชียลเขมรก็อาจจะปากดีว่าจะเปิดทำไมเราไม่ได้อยากให้คนไทยเข้ามาในเขมรนะจริงๆต้องบอกว่า คนไทยเนี่ยไม่ได้อยากไปเลยนะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้คนเขมรเข้ามาในไทยด้วยปิดด่านต่อไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ดูแล้วเนี่ยคือรายได้หรืออะไรต่างๆของทางของเขมรก็น่าจะหมดไปเยอะเพราะว่าช่วงที่มีการปะทะกันสแกมเมอร์นี่ไม่มีกวนเลยนะครับซึ่งหลักๆแล้วรายได้ของเขาก็มาจากสแกมเมอร์นี่แหละทั้งสแกมเมอร์ทั้งบ่อนอะไรต่างๆเสียหายเขาคงอยากจะแบบกลับมาทำธุรกิจของเขา <laughs> จะได้มีเงินเข้าบ้างเลยอยากจะรีบเปิดด่านแต่ว่าสถานการณ์อย่างนี้ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคน มันมองหน้ากันไม่ได้นะครับอาจจะไม่อยากเปิดด่านแล้วก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าเปิดด่านเนี่ยเดี๋ยวเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเดี๋ยวมีการ ลอบวางระเบิดหรืออะไรหรือมีการก่อวินาศกรรมอะไรหรือไม่ <laughs> มันอันนี้มันก็น่าห่วงครับหรือคนเขมรกับคนไทยคนเขมรเนี่ยจะเขม่นจ้องทำร้ายคนไทยหรือเปล่าแต่ก็นั่นแหละครับผมเราเนี่ยอาจจะไม่อยากซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องดูว่าอีกมุมหนึ่งว่าเขาจะยังไงซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่ได้อยากเปิดด่านอยู่แล้วก็ต้องดูสถานการณ์นะครับแต่ว่าทางฝั่งนู้นนี่แหมเปิดเขาเรียกว่าเปิดแขนอ้าเลยนะครับแบะท่ารอแล้วนะว่าให้มาเหอะ พูดถึงนายคนนี้บ้างครับสมรังสีซึ่งนี่ก็อยากจะเป็นนายกเหมือนกันคือเหมือนที่เรารู้กันดีแหละว่าเจตจำนงของเขายังอยู่ดังนั้นต่อให้ไม่ใช่นายฮุนเซนแล้วก็ไม่ใช่ฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับต่อให้เป็นคนอื่นเขาก็ยังมีเจตจำนงเหมือนเดิมเลยเหมือนกันทุกคนเลยว่าเขาเนี่ย ต้องการดินแดนไทยแล้วเขามองว่าดินแดนไทยเนี่ย ไม่รู้นั่นแหละอย่างที่เขาเรียนมานะครับดินแดนไทยทุกอย่างเป็นของเขาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนนี้ซึ่งคนนี้นายสมรังสีเขาก็ไม่ชอบเขมรเช่นเขาก็ไม่ชอบฮุนเซนไม่ชอบฮุนเซนเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ยังมีเจตนามีเจตจำนงที่คิดไม่ดีกับทางฝั่งไทยและคิดว่าเราเนี่ยไปปล้นดินแดนเขานะครับล่าสุดเนี่ยมีการบอกว่าอาจจะฟ้องทางศาลนะครับ ICC มันจะมี ICC กับ ICJ นะครับ ICC ก็คือเหมือนเป็นศาลอาญาระหว่างประเทศ จะเรียกค่าเสียหายจากไทยกรณีที่เกิดการปะทะกันนะครับนี่มันคือสงครามนะครับต่างฝ่ายต่างยิงอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆเขาควรจะโดนด้วยซ้ำเพราะว่าเขาทำผิดกฎอะไรหมายถึงว่าทางเขมรนะครับทำผิดอะไรหลายๆอย่างด้วย นายสมรังสีนี่ก็จ้องจะล้มตำแหน่งของนายฮุนเซนอยู่นะครับเขาก็คงอยากชนะการเลือกตั้งแหละแต่มันไม่ได้การันตีว่าถ้าชนะการเลือกตั้งแล้วจะได้เป็นนายกหรือไม่เพราะว่านายฮุนเซนมีประวัติแล้วว่าแพ้เลือกตั้งแต่ไม่ยอมออกจากเก้าอี้นะครับโดยณตอนนั้นเนี่ยพรรคประชาชนกัมพูชาของฮุนเซนได้ที่นั่งน้อยกว่าพรรคฟุนซินเปกของเจ้านโรดมรณฤทธิ์เรื่องนี้ผมตามผมทันนะครับเพราะว่ามันมีข่าวออกอยู่ซึ่งแน่นอนว่าฝั่งคนเขมรก็คงจะเลือกเจ้าแหละเขาก็ได้คะแนนเสียง ส่วนมากไปแต่ว่าแม้จะพ่ายแพ้ฮุนเซนก็ไม่ยอมรับการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ดำเนินการทางการเมืองที่แข็งก้าวไม่ยอมลงจากตำแหน่งแล้วก็ปฏิเสธการส่งมอบอำนาจเต็มให้กับทางพรรคที่ชนะนะครับ ก็เลยมีการจัดตั้งรัฐบาลผสมมีงี้ด้วยนะครับขนาดแพ้แล้วแล้วก็มีการบีบบังคับให้จัดตั้งรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีร่วม2คนเหตุการณ์นี้ผมก็จำได้ซึ่งมีฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2แล้วก็เจ้านโรดมรณฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่1นะครับแล้วก็คนเล่ห์เหลี่ยมเยอะขนาดนี้นะครับสุดท้ายก็ ยึดอำนาจเบ็ดเสร็จได้ในปี 1997ฮุนเซนเขาก็ก่อรัฐประหารเพื่อกำจัดเจ้านโรดมรณฤทธิ์และก็ขึ้นเป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเพียงคนเดียวในที่สุด ดังนั้นในทางประชาธิปไตยเลยเนี่ยเขาเคยแพ้การเลือกตั้งเมื่อปี 2536 แล้วก็ ในทางปฏิบัติ <laughs> เขาสามารถเพิ่มพูนอำนาจทางการเมืองของตนไว้จนกระทั่งตอนนี้ อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่รู้ว่าสมมติครั้งนี้สมรังสีชนะก็จะได้หรือเปล่าเว้นแต่ว่าสมรังสีเนี่ยมี backup ใหญ่ที่ดีที่ไม่ยอมง่ายๆจริงๆการเลือกตั้งที่นายฮุนเซนแพ้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ มีการทางนานาชาตินะครับช่วยจัดตั้งให้ด้วยเพราะว่าให้มันมีการเลือกตั้งให้มันแบบเคลียร์ใสสะอาด คือคราวที่แล้วเนี่ยองค์การสหประชาชาติเข้ามาดูแลการเลือกตั้ง แต่สุดท้ายก็ฮุนเซนยังอาศัยเหลี่ยมนะครับ ก็ดูคราวนี้ว่าจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วก็อำนาจก็น่าจะยังอยู่ในมือของลูกเขาแหละ <laughs> ดูยังไงก็ไม่โปร่งใสนะครับสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ